บ อ่า มาถึงคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดคุยกัน สาวที่กรรมการว่าหน้าตาทะเลนเล่นหูเล่นตาตลอดเวลานะฮะ
เออดูบุคลิกเขาว่าเด็กซนมากเลยนะอันแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เออบอกว่าสนแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาเรียจูเลียตาคอนเซนติโน ชื่อไทยชื่อไพลินค่ะ
เอาตกลงเครื่องอะไร
เครื่องอะไร
อ๋อ ก็สปาเกตตี้ค่ะ
ตาเล่นะฮะ
อิตาลีค่ะ
อิตาลี ไทยอิตาลี
แล้วก็เป็นพี่สาวเป็นพี่สาวของ
ใช่ค่ะ พี่สาวมาริเออ
พี่สาวไม่พี่สาว พี่สาว
พี่สาว
อย่าถอยลูกอย่าถอยอ่า
ของเอ่อคนที่เคยมาดันดาราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คนที่อะไรนะคะ เห็นน้องชายหนูโดนกระเทยเกาะตอนกำลังเต้นไมเคิลแจ็กสันใช่ไหมคะไม่ทันทำท่าเด็ดของน้องแบบ
อ๋อ
ว้าว โดนกระเทยกอดแวบ
อ๋อ ก็คือน้อง
อ๋อ
หนูก็เลยสงชายหนู
น้องมามาเรียโน
มาริอาโนค่ะ
มาเรียโนนะครับที่บอกว่าโอ้
เป็นพี่สาวของน้องมาริอาโน
ค่ะ
I'm not Mario นี่คน
ไม่ใช่
มาริโอ
นี้ฮะ
มาริโอ
อันเน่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 
นี
อ้าว
่ รอรอ
มาด้วย
ไอ้
รอ
เหรอคะ
ทำไมผมสั้นลง
คุณพ่อคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่ค่ะ ต้องถ้าจะเอาน้องชายต้องสวัสดีพี่
มาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่า
ทางนี้ดีกว่าค่ะ
เอาแบบที่
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวสุดฤทธิ์เลย
เอาแบบที่จูเลียนถนัดดีกว่า
อ๋อเพลงเพลง
เออ เพลงสากลนี่ได้อะ
อาสากลใช่ไหมคะโอเค
เออเดี๋ยวให้ฟังแบบจูเลียนร้องสากลให้ฟัง
เอาแนวใดดี อ่ะอ่ะโอเคสักท่อนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
I will survive ready เอา English
ทางทางที่ถนัดเลยนะ
โอ้โห เดิน At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. And then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, but I grew strong. I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I had known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. นั่นนั่นนั่นอันนั้นเออลืมแล้วเพลงจบพอพอพอขอโทษ
พอแล้วเหรอ
ฮะฮะ
นี่ขอ
แม่กำลังเพลินเลยเชียว
เพลินเพลิน
ขอ
ค่ะคุณ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
yes yes
ขอดาวมหาลัยตามตามความ
ได้มหาลัย
ฮะ
อุ้ยตายแล้ว
ฝันได้ไหม
ร้องได้เหรอ
อุ้ยหนูชอบแค่แบบมีท่อนหนึ่งที่หนูชอบประทับใจ
รู้สึก รู้สึกน่าจะมันนะ
แสดงว่าชอบทางนี้นะ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ชอบ
อะไรนะคะ
อนุญาตไหมคะ
เพลงสนุกสนุกใช่ไหม
เขาเป็นเป็นแม่ได้ไหมคะ เป็นแม่
โอ้
เนี่ยมาแม่มาดาวมหาลัย
อย่าเป็นพี่อย่าเป็นพี่สะใภ้
อ่า
แม่ในเพลงในเพลง
ได้ได้อย่างนี้เอา ในในเพลงค่ะ
อ๋อในเพลงได้
อันนั้นน่ะไอ้ท่อนท่อนท่อนที่แบบ ลูกบอกว่าแม่ อยู่ที่นั่นไม่ได้ อยู่แบบต้องอยู่ดาวมหาลัยแบบต้องอยู่กรุงเทพ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยเบาฐานตรงไหนอะ
หัวสัก
พลังเยอะจริงๆนะครับบ้านนี้
โอ้ อุ้ยเมื่อกี้ไม่ไหวแล้วอะไรคะ
นึกถึงใครรู้ไหม นึกนึกถึงตั๊กบริบูรณ์อะ
จริงเหรอ
พลังจงมาโฟลโฟล
มัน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 เก็บอารมณ์เมื่อกี้ค่ะแบบคือพี่ข้างหลังเวทีน้องน้องน้องอย่าอย่าอย่าไปหลุดอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการเขาจับจับจับเขาฟังฟังฟังแล้วก็เขาจะเดาถูกว่าเพลงไหน
โอเคโอเคโอเค
ใช่ไหมคะก็แบบไม่ไหวแล้วอ่ะคือ
ใจเย็นใจเย็น
ดาวดาวมหาลัยดาวมหาลัย
ได้ได้ได้
ใจเย็น
ดาวมหาลัย
ร้องได้จริงเหรอ
ดาวมหาลัยนะลูก
แบบ
เอาลองสิลองสิ
อ๋อแต่ ท่อนเดียวค่ะ
ได้ได้ได้
ลักษณะจะอั้นไปเยอะนะฮะ
ท่อน acting คุณแม่ด่าลูกหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ด่าเลยค่ะ
ด่าเลย
จะว่าอะไรก็ว่ามาเลยค่ะ
สวยนักเหรอ
คุณแม่ไม่ติดจริงคุณแม่ไม่ติดจริงกับเดี๋ยวมาหาอะไรเลยอะ เริ่มเลยค่ะร้องไม่เป็น ชอบชอบชอบแค่ท่อนนั้นค่ะชอบแค่ท่อนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบแค่ท่อน sensitive ไม่ได้เหรอ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เออ
ไอเพลงเนี้ย
เออ
ไอเนื้อร้องเนี่ยเขาเริ่มตรงหนูดาวเรียนชั้นมหกชั้นมหกเรียนบ้านหนองใหญ่
น้องดาวเป็นลูกสาวกับ งานสิบหกกบยาวเจียงไข่เออ
อันนี้คือเริ่มเนื้อเพลงลูกไอตรงคุณแม่ไม่
เออ
sensitive อะไรอันนั้นไม่ใช่
ก็จบเพลงแล้ว
จริงมันมันก็อยู่ในเพลงมันก็ต้องเป็นเนื้อเพลงใช่ไหม
ไม่ใช่ชมพู่ ก็เขาหลอกด่าไม่รู้ตัวอีกเหรอ เขาหลอกด่าแล้วเขาก็ไปอ่ะ
ไม่ได้ดัง
คือชอบแค่ตรงนี้ของเพลงนั่นเอง
ชอบแค่ตรงนี้ของเพลง
ใช่ใช่ใช่
ร้องนี่ได้ไหมถ้าชอบดาวมหาลัยร้องมันต้องถอนได้ไหม
มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนไงงึงงึงงง
เออ เออ
มันเป็นงึงงงง
เออ เอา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 เนี่ยนะ
อุ้ยเสียดายวันนี้ไม่ได้แต่งแบบสไตล์หนูแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงสวยแล้ว
ไม่ไม่ใช่สวยอะไรนี่มัน
ไม่ต้องแล้ว
ที่ทำมาทั้งหมดไม่ทันชุดแล้วลูก
อ้าวจังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนเงงเงงงงมันเป็นเงงเงงงง อูอูอะอะมันเป็นอูอูอะอะ งงงงงอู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 อะอะอูอะอะอูแล้วลืมเนื้อเพลงแล้วอูอูอะอะ
หนูว่านะ หนูคิดว่า
ผมว่าไล่คนนี้ไปเลย
หนูอ่ะ เป็นเยอะแล้วนะ
ช่วยด้วย เริ่มโมโหแล้วรู้สึก
หนูว่าดีนะคือ
ควันออกจากหูแล้ว
ผู้หญิงสมัยเนี้ยคือหน้าตาดีพอได้ไม่จำเป็นจะต้องสติดีเสมอไปนะ เราเจอแล้วล่ะตัวตายตัวแทนเรา คนไหนเราป่วย
นอกจากจิ๊กนวรัตน์ชมพู่ก่อนบ่ายแล้ว
ค่ะยังมี
จูเลีย
จูเลีย
อยู่ในตี จูเลียบอกว่าเล่นกีตาร์ได้จริงป่ะ
โอ้ yes แน่นอนค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะค่ะค่ะจริง
เอ่อเล่นกีตาร์ได้เหรอ
ยังหนู
ค่ะ
เอาเออถ้างั้นให้ทีมงาน
เล่นขิมก็ได้
ทีมงานเอากีตาร์ให้เออน้อง
ตรงไงนี่ไง
เอาไปเล่นเลยไปเล่น
เฮ้ยอ่ะโห
เฮ้ยโอ้โหเร็วไปเปล่า
ไม่ว่ากันใช่ไหมคะแย่งงานพี่
เขาเขาไม่ได้เรียกแย่งงานหรอกเขาเรียกว่าโชว์
โอ้เฉย
ไม่ไม่เผื่อเผื่อคติใจแล้วก็เขาแบบเออ
จ้างเราเหรอ
จ้างจ้างจ้างหนูแน่
โอ้
เนาะ ไม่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 ถือกันแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
แล้วแล้วหนูจะร้องยังไงคะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ถือให้ถือให้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงเบาถ่านตรงไหนเนี่ย ไม่ไห ไหวแล้วนะตอนนี้สมองไหลมารวมกันหมดแล้ว
เอามีมีปิ๊กไหมคะ
มีอะไรนะ
เอาปิ๊กด้วยเหรอครับ
พูดชัดๆอะไรลูก
ปิ๊ก
เออ เป็นฝรั่งแล้วพูดเร็วอ่ะ ไอเราก็จะตอบอยู่แล้วนะ ว่า
Slow slow down slow down
มี slow down
slow it down little bit
จะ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 มากินจะมากิน
เออ
อ่านะเออนั่นแหละ โอเค ไม่ชอบชอบจอยบอยโอเค
เล่น เล่นได้จริงเหรอเนี่ย
โอ้แน่นอนแน่นอนได้ได้ได้แล้วค่ะ
ได้ยังได้ปิ๊กยัง ได้
อ่าไหนลองให้ลอง
พี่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 ช่วยโซโล่ให้หน่อยช่วยทำมาหากินหน่อยแล้ว
โซโล่
เอาเอาเอาอะไรมันๆหน่อยสิคะพี่เสียหน้าตายหมดเอาอะไรแบบโซโล่เอลวิสพรีสลีย์อะไรแบบนี้แบบ
เออ อ๋อ
แรงๆ เอาร็อกร็อกร็อก ไม่เป็นไรเอาทำเองแล้วกันค่ะมันหนูคิดว่าทำแบบแบบแนวแบบเงี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออจูเลียต
ค่ะ โอเคโอเคโอเค
จูเลียตจูเลียตมองหน้าพี่นะลูก
ค่ะ
จูเลียตตอนเนี้ยหนูต้องตั้งสติแล้วลูก
ค่ะเดี๋ยวเสร็จรายการนี้หนูบอกว่าแม่ขอไปบวชแล้วกัน
ปวดตามน้องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่หนูต้องตั้งสติตอนเนี้ยคือทุกคนบอกว่าหนูเล่นกีตาร์ได้ใช่ไหมเออเออพวกเราก็อยากฟังว่าหนูเล่นเพลงอะไรได้
เล่นกีตาร์
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
แบบแบบไม่ไม่ต้องเอาวงก็ได้หรือแบบโชว์เดี่ยวก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเดี๋ยว
ให้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม
โอ
เออให้
เดี๋ยวได้ไหม
เคโอเคเอาเอา serious เดี๋ยวหนูจะ
โอเคไหม
ซีเรียสซีเรียส
เปลี่ยน mood
เออ
คึมค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดาแล้วกันนะคะว่าภาษา
แม่คะ แม่คะตอนเด็กๆแม่อุ้มแล้วตกเปใช่ไหมคะ
ไม่เคยตกไม่เคยตก
คะ
แม่เอาเข้าตู้อบหรือเปล่าตอนเด็ก
ปวดหัวเหรอคะอ๋อโถจูเลียตพ่อยังบอกปวดหัว
ปวดหัวจนหัวผมร่วง
เอ๊ะแซวพ่อไหมเรา
รักรักกันมาก
รักกันมาก
รักกันรักกัน
Ti amo, ti voglio tanto bene papà จุ๊บจุ๊บ
เออเฮ้ย
แปลว่า
ฝ่ายตอนนี้มีจุ๊บจุ๊บด้วยเหรอ
มีมีมีค่ะจุบุจุบุ
เหรอ
แปลว่า
อ๋อ
รักคุณมากค่ะคุณพ่อที่รักจุ๊บจุ๊บ
เออคำอิตาเลียนในภาษาอิตาเลียนเออ
เอา
รักเนี่ยแปลว่าอะไรพูดอย่างเดียว
อ๋ออ๋ออันนั้นคือรักแบบลูกกับพ่อเพื่อนกับเพื่อนญาติกับญาติ
ถ้าคนรักอ่ะ
Ti amo
Ti amo
ค่ะ
Ti amo
นะ
มาเรียโนหน้าแบบเซ็งมากอ่ะ
เฮ้ย
หน้าเซ็งมากอ่ะ
รังเกียจพี่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก ตอนพูดไปหน้าน้องเขาเนี่ย
หน้ามันตกนรกเลย
เข้าตัว
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคโอเค
โชว์กีตาร์
ซีเรียส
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 ตั้งสตินะลูกโอเค
ค่ะ
หนูจะเล่นเพลงอะไร
เอ่อ
สาธุ
สาธุทำไมลูก
อยู่ยังไม่ได้บวช
ไม่เอาใช่แล้ว น้องชายบวชไปแล้วเอาโอเค Good things good good things เนี่ยระวังค่ะ New things never come to an end
อ่า เพลงนี้ใช่ไหม
แน่นอน
โอเค พี่อยากฟัง
ค่ะ
ลองได้ไหม
Honestly, what will become of me? I don't like reality. It's way too clear to me. But really, life is daily. We are what we don't see. Miss everything, daydreaming. Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end? Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an Solo così potrai ritrovare il coraggio di, di riprovarci nonostante tutto. Correre lontano da qua adesso, chiedersi qual era e perché domani. Torneremo così, tornerò così da te, da te, da te.
แค่นี้แหละที่อยากดู
ใช่ เนี่ย ที่ถามตั้งแต่แรก พี่อยากเห็นภาพนี้ลูก
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาหน้าแล้วก็
ถ้าอยากเห็นภาพนี้ถ่ายรูปเอา ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ยอมอ่ะ เอาล่ะนี่ก็คือน้องจูเลียตนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าอยากให้คณะกรรมการวิเคราะห์เพราะเขาล้างสมองพวกผมหมดแล้ว
ผมก็จำไม่ได้แอคไหนยังไงเนี่ย
ตอนนี้ข้อมูลพวกผม ผมลืมไปกระทั่ง act แรก ผมไม่รู้ว่า
ลืมหมดเลย
เฮ้ยถามจริงเมื่อกี้ act แรกไอ้คนไหนร้องวะ ผมหมดแล้วหมด สมองโบหมดแล้ว
นะเอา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 เป็นว่าไม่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 ต้องวิจารณ์กันละกันนะครับสำหรับน้องฟ้าจำไว้นะครับท่านผู้ชมครับ วันหนึ่งท่านจะเห็นนี่นะฮะใน หก คนนี้ในวงการบันเทิง ถ้าท่านได้เห็นจำไว้เลยนะครับ ท่านเห็นที่นี่เป็นที่แรกครับ
น้องจูเลียต ไปหาคุณเป็ดเชิญยิ้มนะก่อนบ่ายเขากำลังหาตัวแบบนี้
อุ้ย
เขาเขาจะได้โละอียายนี่ออกไปหน่อย นะฮะรุ่นนี้แอะแห่อย่างเดียวเลย
เอาละครับเรามาดูคะแนนของทั้งสองท่านนะฮะ